สดใสกว่าเก่า
ใช่ครับ
ตอนนั้นดำหน้ามืดเลยอดอยาก
อดอยากหาเงินช่วยเพื่อนซื้อรถครับแม่
ใครซื้อรถ
อะไร
วันนี้ฝากหมาได้ไหม
ฝากหมา
ขออย่างเดียวคือแม่ยังไม่รู้ราคาหมา
คุณย่าถามมันพาไปดูบ้านใคร
หายแล้วไม่พาเข้ากาลาดห้ามเปิดตู้เย็นเพราะตู้เย็นมีแต่เหล้ากับเบียร์
ไม่ว่าราคาเท่าไหร่
นะ
อันนี้คนฝึกหมา
เออเหรอจริงป่ะ
ใช่ครับนี่หมาอยู่ข้างในครับนี่มีห้องนอนด้วย
โอ๊ตซื้อมาตัวอะไร
โอ้โห ลงจอดรถกว้างมาก
โอ้เสื้อผ้าเยอะแยะเลยโอ๊ต
ถึงงานยัง ถึงงานยัง โอเคครับ แนบ เจาะไป
เย้
แม่พี่ป๊อปมาครับ
สวัสดีครับแม่จ๋า
ใครอ่ะ
พี่ป๊อป
สดใสกว่าเก่า
ใช่ครับ
ตอนนั้นดำหน้ามืดเลย
อันนี้มันเปลี่ยนไป
โอ้หน้าสว่างแล้ว
อ๋อลงไปสามสิบกว่าโลแม่
นั่นไงทำไมอ่ะอดอยาก
อดอยากหาหาเงินช่วยเพื่อนซื้อรถครับแม่
เป็นบุญนี่ทวงบุญคุณโอ๊ต
ใครซื้อรถ
อะไร
ไม่มีฮะ
ซื้อรถกระบะที่ไปขนของไง ผมขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำ
ทำไมขี้เยี่ยวแตกเลย
อู้สวยจังเลยนะโอ๊ต
อะไรสวย
นี่มันแบบ
อลูมิเนียม
อลูมิเนียม
อะไรสวย
มันเข้าใจเรื่องนะครับแม่
ไม่ใช่สเปค
เฮ้ย นักกอล์ฟ ติดตามคอนเทนต์กอล์ฟคุณตลอดนะ ช่วงนี้ไม่ต้องเครียดนะไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียดนะ
ไม่เราก็คุยเรื่องอื่น
ใจ
ฉันอยู่กับป้ามาก่อน
สวัสดีฮะเพื่อนบ้านโอ้ไม่เคยเจอหน้าเจอตาเลย เมื่อกี้ทำอะไร เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ตัวนี้กำลังดุเลย ตัวนี้กำลังดุเลยตัวนี้กำลังดุเลยกำลังดุเลย
เล่นกล้ามมาปะเนี่ยเฮ้ย
อธิบายรอยสักรอยสัก
เอาเอาอธิบาย
ทำตีความตีความตีความ
ไปเที่ยวภูเขามาวันนี้ เราดูพระอาทิตย์ตกกับใครสักคน
นี่คนดี
แขนมาพี่แขนมาอันนี้อันนี้นี่นี่เห็นเป็นสีด้วย อันนี้คืออะไร
บาคาเกะ นี่คือรอยสักญี่ปุ่นรอยสักญี่ปุ่น
ถ้าหัวหน้าเขากระซิบแบบนี้แล้วไม่ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วล่ะ
ทำไมพี่พูดอะไรคะ
อ๋อสะกิด
โปเกมอนโปเกมอนโปเกมอน
นี่กูอยู่ที่ไหน
แล้วก็นี่โปเกมอนใช่ปะโปเกมอนไปเก็บบรอกโคลี่แล้วไปเจอนินจาฮาโตริ
เฮ้ย
เบาอันนี้เบา
อ่าเดี๋ยว
ไปการเล่นเลยไปการเล่นเลย
เดี๋ยวหลวงพ่อเชิญด้านซ้ายเลยครับ เจริญพร
มีอะไรอยากฝากอีกหนึ่งไหมพี่
วันนี้ฝากหมาได้ปะ
ฝากหมา
ขออย่างเดียวคือแม่ยังไม่รู้ราคาหมา ห้ามพูด เงียบเป็นเด็กไม่รู้ราคาหมาแล้วก็แม่ยังไม่รู้ว่าที่บ้านมีห้องนอนสำหรับหมาด้วยแล้วก็เปิดแอร์ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง เดี๋ยวแจ้งข้อมูลไปก่อนเดี๋ยวผมไปตุ้งไปถามมั่วซั่ว ได้โอเคโอเคเจอที่บ้าน
ครับ
แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย
เอาสักเอาสักห้าใบได้ไหม
ได้ค่ะ
ให้ให้น้องเลือกนะ
ได้ค่ะ
โอเคโอเคเนี่ยคนละคนละใบคุยกันตรงนี้ก่อนนะแบ่งแบ่งกันก่อนนะ
ต้องแบ่งด้วยเหรอ
แบ่งก่อนนะต้องแบ่งด้วยเหรอ เหลือโควต้าอีกสามไอ้ติม
ได้พี่
แต่ถูกแบ่งนะไอ้สัตว์บอกก่อนนะ
ได้พี่เจ็ดสิบสามสิบ
ถูกแล้วเงียบนะครับ
เดี๋ยวหกล้านเนี่ยอยู่นี่อยู่ใบนี้แล้ว
ถูกถูกแล้วแบ่งเจ้านายไหม
เงียบสิ
คุณย่าถามมันพาไปดูบ้านใคร
หายแล้วฉันบอกบ้านมึง บอกกูอาศัยกับมึงอยู่
คุณย่าถาม พาไปดูบ้านใครผมไม่กล้าตอบพี่ไม่ได้บอกผมเลย
ได้ไปไหมครับ ใกล้ๆเนี่ยสองร้อยเมตร
ไม่เสร็จแล้วเหรอ
ก็อยู่แล้วแต่ก็ นิดหน่อยใกล้ๆเสร็จให้แบงค์ขับตาม
ได้จ้ะ เอ้าต้องขับรถไปเหรอสองร้อยเมตร
ครับขับสับขับรถครับแม่
สองร้อยเมตรเดินก็ได้มั้งลูก
ขับขับรถดีกว่าครับขับขับขับรถดีกว่าครับไกล นะเจอที่บ้านนะ
ได้ครับพี่
เดี๋ยวรีบไปเตรียมเก็บของก่อนเร็วๆจะได้ไปเก็บเคลียร์ของเก็บของเคลียร์ของก่อน
ไม่บอกอ้าวหนูก็บอกแล้วคุณย่ามาถามหนูตอบไม่ถูกเขาพี่คุณย่าถามว่าบ้านใคร
บ้านมึงไง
ไม่ใช่
หยงพี่อาศัยบ้านหยงอยู่
โอ้โหดูสภาพอยู่ที่บ้านเท่านั้นน่ะ
ไม่พาเข้ากาลาดห้ามเปิดตู้เย็นเพราะตู้เย็นมีแต่เหล้ากับเบียร์แม่กูรู้อยู่แล้วว่ากูไม่กินเหล้ากินเบียร์เพราะว่ากูเป็นเกาคือของมึงคนที่จะโดนด่าคือมึงไม่ใช่กู
อะไร
นี่หยงกินเหล้าเยอะอย่างนี้ทำไมแม่กูตีอย่างนี้แน่
อย่าทำทำตัวปกติดิพี่โอ๊ตเราเป็นผู้บริหารนี่คือบริษัทโอ้ยิ่งใหญ่มีตั้งสอง
สองอะไร
สองหลัง
สองสาขาเป็นประกัน
เอ้ยลอกไปหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวหยงรอหน้าบ้านได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ลมหายใจเข้าลมหายใจ
หายใจเข้าพุทธ
หายใจออก
พฤหัส
เฮ้ยหายใจเข้าอีกทีหนึ่ง
พุทธ
หายใจออก
พฤหัสพฤหัส
เออ
เฮียเมื่อไหร่จะเข้าวีคเอนด์ไหมสัตว์หายใจเข้าพุธพฤหัสอยู่นั่นแหละ ฟังนะกูไม่ได้กลัวแม่กูด่ากูกลัวแม่กูน้อยใจ
อันนี้มันจะปิดไปถึงเมื่อไหร่อ่ะ
ไม่นานนี้หรอกกูว่ากูก็ต้องบอก วันทำบุญบ้านนะกูก็ต้องสารภาพกับเขา
แบบเดียวกันหมดเลย
ใช่ครับอันนี้แบบไซส์เล็ก
อันนี้จอดรถได้กี่คัน
แปด
แปดคัน เราไปที่ถ้าที่บ้านแม่จอดกี่คัน แปดสิบแปดสิบ
เราหลบแดดดีกว่าครับ
ไม่ร้อนหรอก
ระวังสเต็ป
ต้องว่าเจ้าที่ก่อนมา
ไม่ไม่ต้องอยู่แล้ว
อยู่แล้วเหรอ อยู่คนเดียวเนี่ย
ครับ
กี่ชั้น
สอง
สองชั้น
สองมันกว้าง
ทั้งหมดกี่หลัง
ยี่สิบแปด
ไม่ว่าราคาเท่าไหร่ไม่ว่าราคาเท่าไหร่
นะ
ประมาณที่ใหญ่
ที่ใหญ่เหรอ
เท่าไหร่เท่าไหร่
ด้วย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไปไป
ไม่ที่ใหญ่เหรอ
อันนี้
ใหญ่ครับแม่
ไปดูที่บ้านไหม
ใหญ่นี่ครับแม่
สิบสิบเท่าอ่ะ เออ
แล้วแม่ว่าที่นี่เท่าไหร่
ก็ตีกันมันหนีรอดอ่ะที่นี่หนีรอดอ่ะไม่รอดหรอก
ไม่รอดนะแม่
แค่กว้าง
จะมารับหมาไหมอ่ะจะมารับหมาเออเออเออเดี๋ยวนี่มามารับหมาไปว่ายน้ำ
หมาที่ไหน
อันนี้คนฝึกหมา
เออเหรอจริงป่ะ
ใช่ครับนี่หมาอยู่ข้างในครับนี่มีห้องนอนด้วย
แม่ยังไม่รู้ว่าที่บ้านมีห้องนอนสำหรับหมาด้วย อันนี้แจ้งข้อมูลไปก่อน
ให้ไปดูยังห้องนอนหมา
นี่คนฝึกหมานี่คนฝึกหมา ให้พูดต่อไหม
หน้าเหมือนหมาใช่ไหมหน้าเหมือนหมาใช่ไหม
พูดเองนะพูดเองพูดเองยังไม่ได้พูดเลยพูดเอง
ฝึกมันเยอะแม่หน้ามันเลยชิน มันถึงว่าเชื่อผมง่าย
ทุกอย่างอะหนูไปอยู่อะไรใกล้ๆเนี่ยมันจะเหมือนหนูไปอยู่ใกล้ๆกระป๋องก็หน้าก็เหมือนกระป๋องอะถ้าอยู่ใกล้นานๆอะไรเงี้ย
ทรงดูเหมือนคนฝึกหมาจริงนะ
ไม่มีกี่ตัวหมา
หมาผมมีสองตัวครับมีสองตัววันนี้ผมมาถ่ายรายการนะแม่แล้วพี่โอ๊ตก็ฝากให้มาตีมาดิ
เนี่ย
ใช่ครับ
ชื่ออะไรเนี่ยนี่รู้จักกันเหรอ
กวาว
รู้จักกันเหรอ ตัวมีกลิ่นหมาไงมันเลยอะไรรู้จักกันเหรอ โอ๊ตซื้อมาตัวอะไรแพงไหมลูก
ขออย่างเดียวคือแม่ยังไม่รู้ราคาหมา ห้ามพูด เงียบ สองสามหมื่น
อะ
สองสามหมื่น
อะอะอะ โอ๊ตซื้อมาตัวอะไร
สองสามหมื่น
หมาพ่อพ่อพ่อตัว ที่บ้านกูมีเป็นร้อยแม่มาเลี้ยงเอง
คนที่นี่เจ้าของฟาร์มครับเขาแนะนำมา
หลอกว่าหรอ
ไม่ได้หลอกครับนี่หมาพัน
ตัวสองสามหมื่นอะไรพันอะไร
พันลีครับแม่ไม่ใช่สองสามหมื่นนะแม่พี่โอเขาพูดเกินไปสี่ห้าหมื่นครับ
อ้าว เนี่ยก็มันพูดได้ป่ะล่ะสี่ห้าหมื่นเนี่ย
เดี๋ยวพูดได้ครับนี่หมาพัน
หมานะ
ครับเอาหมายถึงหมาพูดได้ไหม
เออ
พูดไม่ได้ครับแม่
แล้วไง
แต่มัน
แล้วทำไมมันแพง
มันให้ความสุขได้ครับแล้วก็
ทำยังไงให้ความสุขต้องให้มันกินหาให้มันกินอาบน้ำเองก็ไม่ได้อะไรให้ความสุขอะไร
ครับต้องหา ใช่ครับแม่
มันให้ความสุขอะไรมันอาบน้ำให้เรา
มัน
เอาต่อไปกู
สิ่งสิ่งสิ่งมีชีวิตแม่
เอา มดมันก็มีชีวิตทำไมไม่เอามดมาเลี้ยงอ่ะ
ผมไม่ได้ซื้อนู่นซื้อผมไม่ได้ซื้อนู่นซื้อ หมาพวกนี้มันจะมีช่วงที่
มันพูดมันบอก
มันมันแพ้แล้วขนมันจะร่วง
มัน ครับมันจะมีขนหรือผื่นขึ้นครับแม่
อ๋อ
คนเรื่องอาจจะ
โอ้นี่โอ้นี่รู้ความรู้หมาเยอะนี่เป็นครูฝึกหมากี่ปีแล้วเนี่ย
เพิ่งเป็นเมื่อกี้เลยเพิ่งเป็นเมื่อกี้เลย
ขนร่วงอาจจะเป็นเพราะหมามัน เริ่มเริ่มขี้เลือนกินหรืออะไรเปล่า
กินผงชูรสเยอะแม่
ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นผม
ก็
โอ้กินผงชูรสเยอะ ไม่กิน
ไม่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 
เอาสรุปใครกินหมากินหรือเองกิน
นู่นนู่นนู่นครูฝึกฮะ
อ๋อ
ครับผม
กินผงชูรสเหรอ
ครับกินครับแม่
ทำไมอ่ะ
มันอร่อยครับกินกับมะม่วงกินอะไรเงี้ยกินกับผลไม้
ผงชูรสกินกับมะม่วงเหรอ
ก็พี่เขาบอกให้ผมกินผมก็กินแล้วครับแต่
เอาปัญญาอ่อนนะไปเชื่อเอาปัญญาอ่อนนะไปเชื่อ ไปเชื่อไม่เคยได้ยินเลยผงชูรสเอามะม่วงไปจิ้มผงชูรสเนี่ยไม่เคยได้ยินนะมีแต่จิ้มกับเกลือก็จิ้มนิดหน่อย
ความรู้สึกเหมือนแม่กูเลยตอนนี้ โอ้แม่ว่าผนังนี่กี่บาทเนี่ย ตกดึงมีไฟสวย
ไม่มันเอาพลาสติกมาปิดลูก
อ๋อ
เออไม่งั้นมันจะไฟออกมาเหรอนะ
ใช่นะไม่มีความรู้เรื่องโครงสร้างเลย
ประมาณนี้มันก็ไปซื้อมือสองมา
โอ้ตายแล้ว
ใครตายอ่ะ
เอาเปล่าครับผม
ขยัน ขยันจับซะด้วยอะไร แงะอยู่ด้วยนะ
รู้มันใช้ไงพี่ไม่ไหวแม่แพง
ไม่แพงหรอกนี้เห็นบอกสองสามพันเอง
มีได้ก็
มัน ที่เล่นนะ
บางทีก็เล่นขี้อะแม่
ใช่
ฝั่งฝั่งก็ทะลุ
อ๋อตะกี้ที่ออกอะนะ
ใช่ครับ
โอ้โห โอ้โห ลงจอดรถกว้างมาก เอ้าแล้วรถหายไปไหนหมดอะพี่
ก็มีแค่นี้ฮะซื้อบ้านครับ
อุ้ยผมมาตอนแรกผมนึกว่าเต็นท์รถ เต็มเลย นี่ทยอยไปจอดไหนแล้วพี่
จอดข้างหน้าจอดข้างหน้าจอดนี่จอดจอดจอดใช่ใช่
อ๋อทยอยไปจอดข้างนอก
สวยไหม
สวยแม่โอ้โหรถแพงมันต้องสวยอยู่แล้ว
นั่นรถอะไร
รถที่เคยขับไปที่บ้านครับ
คันนี้ไม่แน่ซื้อบ้านได้เลยเนี่ยคันนี้ไม่แน่ซื้อบ้านได้เลยเนี่ย
เดี๋ยวขอไปขนมะพร้าววันนี้สั่งตัดมะพร้าวเจ็ดร้อยลูกเนี่ยเดี๋ยวเอาไปขอไปขนมะพร้าว
เออยืมรถน้าไปขนมะพร้าวหน่อยได้ไหม
ได้วันนี้ผมขับกระบะไทเกอร์มารับ
เอ้านี่รถไม่ไม่ได้จอดในบ้านเอาไปจอดนอกรถเรา
จอดข้างนอกครับแม่
อ๋อในบ้านไม่
พอมีรถช่างอยู่
ในบ้านไม่พอ
ไม่พอครับรถเยอะมากพี่โอ๊ตนี่ไม่พอจอดหรอกแม่
ไม่ใช่เราก็ไหนหนูบอกว่ากว้างไงไม่เห็นกว้างเลยกว้างต้องจอดได้เลยรถกระบะรถขนของรถขนมะพร้าวยังจะเข้ามาจอดไม่ได้เลย
เขาแม่ไม่ได้อยากรู้ว่ามีกี่คันเลย ไม่ได้อยากรู้
รู้หนูว่ามีกี่คันแค่นี้มันก็เกาไม่ไหวแล้วกี่คัน
ไม่ให้มุกอ่ะไม่ให้มุกอ่ะ
นึกไม่ทัน
ครับแม่
ทีหลังแม่คุยกับแม่นึกว่าเดี๋ยวโดนสวนแบบว่า
ผมประมาทไปหน่อยผมประมาทไปหน่อย
ตอนที่พี่มารถเต็มแต่ตอนคุณย่ามารถหายใช่ไหมคะ มันแปลกๆไหมเหตุการณ์นี้
ก็ไม่น่าแปลกนะ ถ้าเข้าการดูคุยกับคุณแม่แล้วก็กูว่ากูก็เตรียมตัวไว้ก่อนดีกว่าเพื่อความปลอดภัย
เออเออ โอเคโอเคโอเคเออโชคดีโชคดีเออโชคดีรีบไปรีบไปเออรีบไปรีบไป
จ้าขอบใจมากจ้า โอเค ทำไปแล้ว ทำไปแล้วเนี่ยเนาะก็ให้มันดีอะไรดีๆก็เข้ามาแล้วกัน นี่ห้องนอนเหรอ
ไม่ใช่ครับห้องนอนอยู่นี่ครับอันนี้ห้องทำงานครับ
ห้องนอนอยู่ไหน
ห้องนอนอยู่
นี่เรามาแต่งเองหมด
ใช่ครับ
มีแต่ตัวบ้านเปื่อยๆมา
ใช่ครับแต่ว่าก็อันไหนที่ใช้ของเดิมแต่ก็ของเดิมแบบพื้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่บ้านมือสองหรือเปล่า
มือหนึ่งเลยครับ
นะแต่ กระเบื้องมันเหมือนไม่ใช่ไหม
จริงๆ
เหมือนกระเบื้องมันเก่ามา
โครงการมาเสร็จเสร็จมาปีนึงด้วยนะครับ
มันเป็นดีไซน์ที่เป็นคลาสสิก
ฝึกหมา กูกูฝึกหมาใครลากไปไหนก็ไป
อืมใช่นี่ถ้าหลุดออกไปข้างนอกไปเลยนะเนี่ย
มันสนิทกับคนไปหมดเดี๋ยวเจอลงเจอรถเปิดประตูมันโดดขึ้น
ถ้าฟังดูเนื้อที่มันน้อยไง แต่ราคามันฟังแล้วสูงแพงกว่าบ้านไหมหรอ
ไม่ไม่แต่งอันนี้แต่งราคาเท่าออฟฟิศเลยครับเพราะไม่ได้ทำทุกห้องนะทำแค่ห้องนี้ห้อง living แล้วก็ห้อง garage แล้วก็อันไหนใช้ของเดิมก็จะใช้ของเดิมหมดเลยครับพื้นห้องห้องน้ำเนี่ยทำเอาไม่ทำเลยครับห้องน้ำใช้เป็นห้องน้ำเดิมหมดห้องน้ำโครงการ
แล้วแล้วตรงนี้ห้องน้ำอยู่ไหน
ห้องน้ำอยู่ข้างใน
เขาดูอยู่ในห้องน้ำ
ห้องน้
ำห้องห้องแต่งตัว
ใช่ครับ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำเดิมโครงการครับไม่ได้ทำ
ค่าไฟเดือนไหนเนี่ย
ค่าไฟเดือนประมาณแปดพัน
ทำไมถูกอ่ะ
ใช้โซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์ประมาณ
โครงการให้มาเดี๋ยวนี้หมู่บ้านใหม่ๆเขาให้โซลาร์เซลล์เกือบหมด
โอ้เสื้อผ้าเยอะแยะเลยโอ้
คุณย่าค่ะจำจำชุดอันนี้ได้ไหมคะที่คุณย่าเคยถาม
ชุดมันแพงแค่ไหนวะกูอยากรู้ ใช่เวลาใส่แล้วเหมือนหมีเขาให้มาเหรอลูกหรือซื้อ
ครับก็ให้มาด้วยครับ
อย่างนี้ตัวแพงไหม
ก็ไม่แพงมาก
เป็นหมื่น
ไม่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  ไม่ถึงครับ
แม่มึงใส่ตัวมึงเท่าไหร่เก้าสิบเก้าบาท
ไม่เขาให้มาบ้างครับ
ไม่ไม่แต่ที่แม่ถามเนี่ยเพราะว่าไอ้คนงานที่เรากล้วยไม้อ่ะเขากางเกงอ่ะดำๆเดิมๆอ่ะเดี๋ยวถ้านั่นแม่จะเก็บไปให้เขาเขาก็บอกว่าถ้าย่ามีย่าขอมาใส่อะไรเงี้ยถ้าสงสารก็จะเก็บให้เขาอะไรเงี้ย
ครับ เนี่ยเสื้อผ้าเก่าๆก็ให้หยงให้อะไรเงี้ยหมดแล้ว
เอามาไปขายดิ
ก็ไปขายบ้างไปอะไรบ้าง
อ้าวทำไมเฮ้งั้นทำไมเฮ้งั้น อ้าวทำไมเฮ้งั้นอ้าวอ้าวทำไมเฮ้งั้น ทำไมเฮ้
แต่ละอย่างพี่โอ๊ต
เฮ้นะ
หรือไม่จริงก็พี่ก็ให้เสื้อผ้าพนักงานตลอด
ก็ใช่ไง
ให้แล้วเขาไป
เออ
เขาไปใส่ค่ะคุณย่า
ขายหรือไปใส่
หยงว่าตัวหยงว่าไปขายครับแม่
อืม
เนี่ยก็เจ้าของเขายืนยันอ่ะไม่งั้นจะกล้า
เขาพูดโกหกนะคะคุณย่าเขาพูดไม่หมดนะคะ
เอาเหรอ เอาสตรอเบอรี่เอาสตรอเบอรี่
จะบ้าหรือไง งั้นเดี๋ยวหยงเราไปข้างล่างกันเถอะ
โอเคค่ะ
ไปทำไมอ่ะ
เออเพื่อน ปิด อีพีได้แล้ว
พี่โอ๊ตกระซิบอะไรนะคะ
จ้ะ
ปิด อี พี ได้แล้วปิดได้แล้ว
เอ๊ะไปไหนต่อ
กลับแล้วกลับเจอกัน
เดี๋ยวแม่ไปร้าน แต่อามไปเก้นอะไรนะย่าทำเก้น
ปาร์ตี้สังสรรค์ เจอน้องๆ
จ้ะ
แจกเงินแจกทองอ่ะมึงฟ้องดิอ่ะมึงฟ้องดิกูกูไม่แจกเลยโอ้ย
ต้องบอกแกแล้วแกน้ำอีกสองชั่วโมงละว่าไงคะ
ฟ้องมาพูด
เขาเขาพูดตะคอกอะไรก็ไม่รู้
ตะคอกอะไร
ไม่มีอะไรแล้วแม่วันนี้น้องๆจะสังสรรค์กันที่ออฟฟิศครับ
ไปตะคอกเขาทำไม
บอกหยงตั้งใจทำงานหน่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่คำนี้ค่ะคุณย่าหนูก็ไม่กล้า
ตั้งใจทำงานหน่อย
โทษว่าไง
เถียง
หยงตั้งใจทำงานดิ
อ๋อเป็นเพื่อนกัน
ปาร์ตี้แต่มีเพื่อนแล้วรุ่นเดียวกัน
เอาก็ไม่ใช่หนูก็เวลามันพูดอย่างนี้หนูก็พูดกับมันเฮ้ยโอ๊ตตั้งใจทำงาน
เออ เอาหน่อยหยง
อ้าวทำไมอ่ะ
เอาหน่อยดิ
หนูพูด
หยง
ทำไมไม่
ได้เหรอคะคุณย่า
ได้ได้ลองดูเอาหน่อย
ฮะ ได้ดิ
หนูพูดได้เหรอคะ
เฮ้ยโอ๊ตตั้งใจทำงาน
ลองที่ลองเทสดูดิ
ลองดูลองดูลองดู
หนูหนูขอลองนะคะ
อ่าลองดูลองดู
อ้าวลองดูลองดู
เฮ้ยโอ๊ตตั้งใจทำงาน
พูดแรงกว่านี้หน่อย เออพูดเป็นป่ะ
แรง
แรงกว่านี้เหรอ
แข็งแรงหน่อย
เฮ้ยโอ๊ตวันนี้มึงทำงานกี่น้อยแล้ววะตั้งใจหน่อย
เออ
กูเห็นมึงเดินไปเดินมาดูเดินทำไมฮะ
เออ นี่เออ
เฮ้ยโอ๊ตตั้งใจทำงานหน่อยเฮ้ยโอ๊ตตั้งใจทำงานหน่อย
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆ
เดี๋ยวแม่กูกลับก่อนเดี๋ยวไปเจอกันอ้าวไม่มีอะไรครับแม่
เออ อ้าว อ้าว
มีมีผลต่อโบนัสเจ็ด
หนูได้เงินเดือนเท่าไหร่คะ
เฮ้ย
พี่จ้างทำเพียพี่จ้างทำเพียหนูได้เงินเดือนเท่าไหร่คะ
เฮ้ย
พี่จ้างทำเพีย พี่จ้างทำเพีย เดือนแพงจะจ้างทำไมอ่ะ
เนี่ยแล้วมันแล้วมันนี่พี่โอ๊ตขยันทำงานหน่อยเนี่ยโยงเห็นไหมอวยพรพนักงานหน่อย
จ้ะเอานี่พนักงานทั้งหมดเหรอ
นี่พนักงาน
กล้องกล้องนี้ใช่หมดเลยเหรอ
นี่พนักงานหมดเลยครับ
ใช่ค่ะทั้งหมด
โอ้จ้ะ
หรือบางคนก็อาจจะไม่ใช่พนักงานก็ได้
เพราะอะไร
พรุ่งนี้ อย่างไอหยงไปกี้มันบอกเลยโอ๊ตเป็นไงทำงานเยอะไหมมึงเนี่ย จดไปละ
ก็โอ๊ยไปพูดกับเขาอย่างนั้นแม่ก็ต้องให้เขาเขาก็ถามแม่ใจทำไงแม่ก็แน่เขาไงอ่ะถ้าเป็นแม่แม่ก็สวนน่ะนายจ้างเหี้ยอะไรปักจัดนายจ้างเหี้ยอะไรปักจัด เออ ใช่ป่ะล่ะ เอาจริงๆอ่ะ
ไปปิด อีพี
จ้ะ ขอให้โชคดีทุกคนให้ประสบความสำเร็จทุกทุกคนอยู่กันนานๆนะอย่าเพิ่งไปไหนนะจ้าใครถ้าใครไปถ้าสมมุติว่ามันรวยแล้วมันทิ้งเราบอกแม่นะ
ครับ เมื่อกี้ซื้อลอตเตอรี่ไปให้ห้าใบ
ไม่ถ้าสมมุติว่ามันรวยแล้วมันทิ้งไปอ่ะบอกแม่นะทุกคนอ่ะ
บอกเดี๋ยวบอก
แล้วรู้ไหมแม่จะทำไง
ทำไง
ก็ตามไปด่ามันเลยก็ตามไปด่ามันเลย
จดชื่อไปแล้วหยงเย
เอา ทั้งหมด
ทั้งหมด
อืมทั้งหมดจ้ะโอเคให้ประสบความสำเร็จทุกคนจ้ะ
ครับ
บ้านหลังนี้เหมือนกันนะเจ้าที่เจ้าทางผีบ้านผีเรือนที่นี่จ้ะให้คุ้มครองทุกๆคนจ้ะโดยเฉพาะโอ๊ตนะจ้ะแล้วก็ขอให้เจ้าที่เจ้าทางค่ะอยากกินอะไรหากินได้เลยนะคะนี่ไม่ได้จะบอก
ครับ เอาเราไม่ต้องถวายเขาเหรอฮะ
ฮะ
ให้เขาหากินได้เลย
จริงๆต้องถวายนะโอ๊ตจริงๆอะต้อง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวทำบุญอีกทีนึงครับแม่อันนี้รอเสร็จก่อนครับ
บ้านเนี่ยทำอีกทีเหรอ
ใช่ครับ เดี๋ยวเสร็จก่อนแล้วค่อยทำบุญน่าจะน่าจะกุมภาอะไรครับ
เมื่อไหร่อะ ถามก่อนว่ามันสะดวกตอนไหนอะแต่มันก็ต้องดูฤกษ์ไม่ใช่เหรอใครเป็นคนดูฤกษ์ให้อะ
ต้อง เลขาดูเลย เดี๋ยวนี้เปิดในในอินเทอร์เน็ตมันบอกหมดแล้วครับ
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวนี้มันบอกว่าวันธงชัยวัน
อ๋อไม่ใช่ไปหาพระหาเจ้าว่าเออนี่เนอะอะไรเงี้ยไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ครับ พระเขาก็เปิดเน็ตดูเหมือนกันฮะ
ไปดู เดี๋ยวนี้พระก็คบไม่ได้นะ จะไป พระแพ้เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วเออจริงๆเอาจริงป่ะล่ะ เออใช่เธอเป็นทอมเธอไม่รู้หรอกเธอเป็นทอมเธอไม่รู้หรอก
เฮ้ย
เออเธอเป็นทอมเธอไม่รู้หรอก แต่พวกผู้หญิงเขาถึงจะรู้ ใช่ป่ะล่ะอืม
เธอ
เออจริงด้วย
เธอ
เห็นไหม
เธอเป็นทอมเธอไม่รู้หรอก
อ่าช่องผู้หญิงเนี่ยก็ถึงจะรู้ว่าเออเนี่ย
เออ อย่าเพิ่งเธอเป็นทอมเธอ
ไม่ไม่ไปลูกเดี๋ยวมันเกลียดแม่มากเดี๋ยวมันเกลียดแม่มาก
เธอเป็นทอมเธอไม่รู้หรอก
แล้วมันเกลียดมากแม่กว่านี้ แต่เขาใช้สิบหกดอก วังนี้ไม่ใช่หมดเลย น้ำเงินแต่วังมันไม่ อ๋อตามไปอ๋อให้แม่เหรอ